สวัสดีคร
คัรับ
บน้องต๋องครับครับท่านผู้ชมครับวันนี้ครับผมมาหาอ่าเซียนต๋องครับก็คือว่ามาตามต่อแนวทางความฝันของเซียนต๋องครับ
ครับ
อ่าผมโทรมาหาเซียนต๋องพอดีครับอ่าน้องต๋องก็บอกว่าในงวดนี้ฝันดีมากครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาฟังด้วยกันครับว่าในงวดนี้ต๋องฝันว่ายังไงบ้างครับอ่าวันนี้ก็พักใช่ไหม
ครับพักก็เลยได้มีเวลานอนฝันเลย
อืมครับพักจังมือเหรอครับต๋อง
ครับ กำลังพักเมื่อคืนนี่นะครับก็กรีดยางก็สองมื้อพักทีนึง
อ๋อ อ๋อสองมือพักเนาะ
ครับ
อืมครับครับก็เลยนอนพักผ่อนไอ้ในรอบนี้ตองฝันตั้งแต่ตองงวดเลยเนาะ
ครับตรง
ครับแบบนี้เขาเอิ้นตองงวดเนาะ
ครับ
ครับฝันเมื่อคืนนี่แม่นบ่ครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวให้ตองเว้าแนวทางความฝันให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังเนาะ
ครับ
ครับส่วนเลขสูตรเลขวิ่งเลขคำนวณของตองถ้า เอฟ ซี ผู้ใดสนใจเนาะให้คอมเมนต์มาครับผมสิมาตามให้อีกเทื่อนึงครับ
ครับ
เพราะว่าอ่าในคลิปนี้สิเป็นคลิปความฝันของเซียนต๋องครับเซียนต๋องว่าบ่แน่ครับเลขอาจสิมาโตที่ต๋องฝันเห็นนี่ก็ได้ครับท่านผู้ชมเพราะว่าผมเคยเฮ็ดคลิปของเซียนต๋องความฝันสองเที่ยเนาะก็เข้าเข้าคลิป
ครับ
เที่ยหนึงเนาะสำหรับความฝันครับ
ครับ ครับ
ครับเดี๋ยว <coughs> ความฝันครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม
ครับ
ที่มาเฮ็ดคลิปของน้องต๋องครับ
เป็นคนที่ฝันยากเลย เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลาพักผ่อนปานใด
แม่น ครับครับโอเคครับเดี๋ยวให้ตองเว้าแนวทางให้ฟังตองฝันว่าจังไดครับ
ในความฝันก็ ฝันคล้ายๆว่า ไปเห็นคน พากันสิบวงสรวงครับ
ครับ
คล้ายๆคือจั่ง อยู่สมัยแต่กี้นะที่เป็นศาลอยู่แถวอั่นทุ่งหอกทุ่งนาไปซั่นล่ะ
สศาลปู่ตาจั่งซี้บ่
ครับศาลปู่ตาเห็นบ่ปู่ตาอยู่ในบ้านนะ
อ๋อ
ปู่ตาของหมู่บ้านจังซี่นะ
ครับครับ
บัดนี้ก็สิมีคนแห่ไปเซ่นไปไหว้กันจังซี่นะ
ครับครับ
ครับ ในความฝันก็มีแต่ผู้เฒ่ามีผู้เฒ่าผู้หญิงหลาย เพิ่นก็หิ้วของเซ่นของหยังมาล่ะพากันสิมาเซ่น
ครับ
ในความฝันนะ
ครับ
บัดนี้ก็ เพิ่นก็พากันรำเนาะรำเซ่นกันนั่นล่ะ
เพิ่นเพิ่นเข้าทรงบ่
ครับคล้ายๆที่เขาส่งล่ะเพิ่นก็รำกันก่อน
อ๋อ
รำเพิ่นก็มี ผู้หญิง แต่ร่างทรงชุดนี้เป็นผู้หญิงได้บัดนี้
ผู้หญิงทั้งเบิดเลย
ครับผู้หญิงบ่ก็ทั้งผู้หญิงผู้ชายผู้เฒ่านั่นล่ะ
ครับ
ครับแต่ว่าอั่นคนทรงน่ะเป็นผู้หญิง
อืม
ครับใน ในปู่ตาล่ะ
ครับ
ปู่ตาก็จักอยู่ไสหรอกผมก็บ่เคยเห็นเด้อปู่ตา
ครับสถานที่บ่รู้
ครับสถานที่บ่คุ้นเลยแต่แต่ละฝันนี่
ครับ
คล้ายๆอยู่บ้านเก่าทางทางบ้านละกาบ่ก็ก็จำบ่ได้ล่ะเพราะว่ามันโดนแฮงเนาะแต่สมัยแต่กี้นะ
ครับครับ
ครับ บัดนี้ในความฝันนั่น เพิ่นก็พากันล่ำส่งเอาเลขนั่นล่ะ
ครับ
ผู้หญิงเพิ่นส่งเอาเลขขึ้นมา เพิ่นก็เขียนเลขให้เด้
ครับ
แต่ว่าเลขนี่มันบ่ได้จับคู่เด้ คล้ายๆเพิ่นนั่น จังไดล่ะเพิ่นเขียน เป็นซ่องเป็นซ่องนะเขียนเป็นซ่องเป็นซ่องคล้ายๆเฮาจับเอานะคนก็มุ่งเต็มอยู่ครับ
ครับ อืม
มันมีเลข เลข ศูนย์เลขเก้าเลขแปดเลขห้าสี่โต้นะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นขีดขีดเป็นซ่องเป็นซ่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตอง
ซ่องซ่องคล้ายๆมาฮอตนะ
เดี๋ยวให้ตองเขียนให้เบิ่งครับ
ครับ
ในความฝันเนาะ
ในความฝันเนาะ
เพิ่นเขียนแบบใด
นี่ เพิ่นเขียน
ครับ
เลขศูนย์
เพิ่นเพิ่นเขียนแบบนี้เลยแม่นบ่
ครับแบบนี้แหละ เลขเก้าเลขแปดเลขห้า
อ๋อ เพิ่นเขียนแบบนี้เลยบ่ตอง
เขียนแบบนี้แหละ
ขอเบิ่งหน่อยครับ
เพิ่นว่าจับเอาเด้อเพิ่นว่า
อันนี้
เลขอยู่ในนี่ล่ะจับเอาเพิ่นว่า
ครับ
ผมก็บ่ฮู้แล้วสิจับเอาตัวใด
ศูนย์เก้าแปดห้า เพิ่นเขียนแบบนี้ให้
ครับเขียนแบบนี้แหละ
ครับ ตองก็ฝันซ้ำนี้
เพิ่นก็ส่งเพิ่นก็บอกว่าอันนั้น จังไดล่ะ เพิ่นขีดแล้วก็เพิ่นก็เขียนลงในซองนี่เพิ่นว่าศูนย์เก้าแปดห้า
ครับ
ซื้อเอาเลขมันอยู่ในนี่ล่ะ
อืม
คันถือก็ถือล่ะเพิ่นว่า
ครับครับ
ครับ
แล้วก็แล้วก็ตื่น ฝันซ้ำนี้
ครับ
อ๋อครับ
เคยเห็นว่าที่ที่ที่เพิ่นแห่กันมาสมัยตะกี้นะ
คือ ครับไอ้
แห่ไปในปู่ตา
ปกติแล้วถ้าถ้าเรื่องจริงนี่ คนที่ส่งนี่เนาะเขาสิบอกเป็นเลขเลยเนาะ
บอกเป็นเลขแต่อันนี้เพิ่นขีดให้ผมว่า
แต่อันนี้เพิ่นเขียนให้เลย
ครับเขียนเลยขีดเป็นสองเป็นสองให้
ครับ มันก็เป็นปริศนาอยู่เนาะ
ผมว่า
ครับ
คือบ่จับให้นะจับให้นะอยากได้โตนะคือในใจ
ครับครับ นี่ครับท่านผู้ชมให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ คือในความฝันเนี่ยครับ อ่า คนทรงที่ศาลปู่ตาครับ เพิ่นไปล่ำเนาะ
ครับ
ครับ ไปล่ำเพิ่นเขียนให้แบบนี้ครับ
เป็นผู้หญิงเนี่ย
ท่านผู้ชมลองจับเบิ่งครับ จับเบิ่งอาจสิมาตัวนี้ก็ได้ครับ ศูนย์เก้าแปด หรือว่า แปดห้า หรือว่าเก้าห้า หรือว่าศูนย์ห้า
ครับ
คืออยู่ในนี่เขาบอกครับ ในความฝันที่
ก็บ่ฮู้คือกันเด้อจับเอาเด้อแล้วแต่โชคแต่ดวงครับ
ที่ ที่ตองว่าเนาะ แล้วตองมักเลขใดเป็นพิเศษถ้าอย่างแบบนี้ที่ตองเห็นนี่
มักหนึ่งแล้วแปดห้านี่แล้วผมมัก
ตองมักแปดห้า
ครับ เอาเก้าห้ามันก็ออกไปแล้วเนาะมาแปดห้าแล้วผมว่า
อ๋อ ครับ
เลขมันออกบ่ไกลกันหรอกเนาะซุมื้อก็ได้
ครับ
ครับ
อืมอันอันอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
ครับ
ครับ ครับ ในรอบนี้ครับท่านผู้ชมครับเซียนตองเนี่ยครับ ฝันว่าโตของตะของเนี่ยไปที่สถานที่แห่งหนึ่ง
ครับ
ครับ มันคล้ายๆอยู่
ปู่ตาของหมู่บ้าน
ครับ อ่า แต่สถานที่ตรงนี้ตองก็จำบ่ได้เนาะ
จำบ่ได้หรอก
ครับ
ครับ
คือมีผู้เฒ่าผู้แก่ครับ มาเอาของมาเซ่นไหว้ศาลปู่ตาครับ
ครับ
แล้วก็อ่ามีการรำ
แห่ครับลำแห่ลำแห่
ครับการ รำแห่คือมีหลายคนรำเนาะครับ
ครับหลายหลายคน
แล้วก็มีส่วนมากสิเป็นผู้หญิง
ครับ
ครับ แล้วมีคนส่งนำ
คนส่งนำ
ครับในความฝันเนาะครับ
ครับ
แล้วคนส่งนะครับท่านผู้ชมเขาก็รำอยู่สักพักหนึ่งเขาเขียนเลขให้ครับ เขียนเลขใส่กระดาษให้ให้คนเบิงที่ว่าไปร่วมงานครับเบิงนำกันครับ ตัวเลขนะมันเป็นมันมันสิเป็นช่องเป็นช่องครับ แล้วก็มีเลขศูนย์เลขเก้าเลขแปดเลขห้าที่ผมให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเมื่อกี้เนาะครับท่านผู้ชมเพิ่นบอกว่าเลขอยู่ในนี่ให้จับเอา
จับเอา
ครับ ผู้ใดมีผู้ผู้ใดมีโชคมีดวง
ก็ถือ
มีบุญวาสนาก็สิก็สิถูก
ครับ
ครับ ก็อยู่ในนี่แต่สำหรับตัวตองเองตองนี่มักแปดห้า
อยู่ในนี่ละ มักไปหาครับ
ครับครับก็โอเคครับก็มีอยู่ประมาณนี้
ครับ
ครับที่ตองฝันเมื่อคืนนี้เนาะครับโดนโดนฝันเทียหนึ่ง
แม่
ครับ
บ่ใครมีเวลานอนบ่ได้หรอก
ครับครับ
ครับ
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นเพียงแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
ครับ
อ่าก็ลองพิจารณาเบิ่งนำกันครับเพื่อมีโชคมีลาภกับอ่าเซียนตองครับเดี๋ยวถ้าจังใดถ้าเป็นถ้าเลขวิ่งเนาะเลขสูตรคำนวณของเซียนตอง เดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมมักให้คอมเมนต์มาครับ ผมสิมาตามให้
ครับ
เนาะ
งวดที่แล้วเขาอยู่เก่าผมให้หนึ่งหนึ่งกับเก่าไป
เขา แม่นครับ
บนรางเขาเก่าครับ
เขาเลขเก้า ครับก็บ่บ่ค่อยรุดเนาะแต่ส่วนมากสิรุดเลขจับคู่ให้
ครับ
ครับครับอย่างที่ผมเคยบอกครับก็โอเคครับก็ขอบคุณน้องตองหลาย ๆ ที่มาเว้าแนวทางความฝันให้ฟัง ขอให้เลขที่ตองเว้าให้ฟังนี่ออกตรงๆ
ครับ
สามตัวสองตัวก็ขอให้มาเนาะ
ครับ
ครับครับเอาไอ้มีหยังสิเว้ากับ เอฟ ซี บ่
เอ่อก็ขอให้ เอฟ ซี สุผู้สุคนถือเลขเด้อครับ จากฝันนี่ก็ขอให้แม่นๆ
ครับ
ครับให้ เอฟ ซี สุผู้สุคนถือเลข
ครับ ขอให้รวยๆเนาะ
ร่ำๆรวยๆครับ
ครับ สาธุครับ ขอบคุณครับ